น้ำมันถ้ามัน ไม่ร้อน ทอดอะไร ก็ไม่สุก ความพยายามถ้ามัน ไม่สุด ทำอะไร ก็ไม่ สำเร็จ นะจ๊ะ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเช้าเช้าเลยครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่หนึ่งสองครับ สวยสวยงามงามยามเช้าเช้าเลยครับสามร้อยบาทครับ ใหม่ๆสวยๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แป๊ะยิ้มครับ ยิ้มแก้มปีเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นพระเนื้อผงลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำมันมันเลยครับ ใส่กรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สามครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับ ข้างเม็ดไข่ปลาครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระสมเด็จนางพญาครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อมันมันออกเนื้อมันปูเลยครับ นางพญาหูไหครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วหลังแบบครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ ตะกั่วเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่หกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆมันๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ สวยสวยกลมคมคมเลยครับเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระเนื้อผงคุกลักครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับเนื้อมันๆเลยครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระเนื้อผงครับ เนื้อแน่นแน่นนุ่มๆเลยครับ แก่งๆเลยครับ เล็กดีครับรถโตครับ รายการที่สิบครับเป็นเต่าหล่อโบราณครับ ใต้ท้องเลขหนึ่งครับน่าจะเป็นรุ่นหนึ่งครับ เต่าหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะครับ ต่อเต่าหลังตุงครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับเนื้อเมฆพัดครับ ด้านหลังตอกหมายเลขนัมเบอร์ครับสามหนึ่งครับ หน้าตาจิ้มลิ้มครับสามร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ มีสององค์ครับองค์ที่สองครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์แปะยิ้มครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแน่นแน่นแก่งแก่งเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ สามร้อยบาทก็ก็ไขว่คว้าได้ครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่สิบสามครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าครับไม่ทราบที่ครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณ พิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อรวยครับ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดครับ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกครับจังหวัดอยุธยาครับ หลังอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระปิดตาครับ หล่อโบราณหลังยันครับ เนื้อสำริดครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมครับเด็ดทุกองค์ครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ สามร้อยบาทก็เสียวได้ครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญพระพุทธครับ เปียกทองคำครับด้านหลังเป็นรูปเจดีย์ครับ หรือจะเป็นทองคำครับ เหรียญหลวงพ่อใหญ่ครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเขี้ยวครับ เขี้ยวเก่าครับไม่ทราบที่ครับ สวยสวยงามงามเลยครับ สามร้อยบาทเท่านั้นครับ เขี้ยวมหาอำนาจครับ เมตตามหาอุดครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับไม่ทราบที่ครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระปิดตาไม้แกะครับ ปิดตาไม้แกะครับเนื้อมันๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แป๊ะยิ้มครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับเนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับลงรักปิดทองครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระกีบบัวเนื้อดินครับ กีบบัวกำแพงเพชรครับหลังรูปหัวใจครับ หัวใจดวงเดียวครับ หนึ่งเดียวคือเธอครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระผงสุพรรณครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ พระผงสุพรรณครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระขุนแผนครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆค่ำๆเลยครับ เนื้อดินนุ่มๆแน่นๆเลยครับแก่งๆเลยครับ ขุนแผนเมตตามหานิยมครับค้าขายร่ำรวยครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ ปีพศสองสี่หกเก้าครับ น่าจะเป็นเหรียญกระไหลครับที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ เหรียญกระไหลเงินครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆเลยครับ สวยอย่างนี้ครับไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ น่าจะเป็นพระผงคุสะครับ แกะออกมาจากกรอบครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ สามร้อยบาทครับก็โน้มลงมาได้ครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ สามร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นพระโคนสมอครับเนื้อดินครับ เลี่ยมกรอบเก่าครับ พระโคนสมอเนื้อดินเก่าครับมันๆเลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์เล็กครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ ปิดตามหาอุดมหาโชคมหาลาภครับ เมตตามหานิยมครับละอย่างแรงครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระเนื้อดินครับ พระเนื้อดินหลังยันครับ เก่าไม่เก่าครับกรอบแตกลายงาเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำลนครับ ใต้ฐานตอกโค้ดด้วยครับ ตรงสังคติตอกโค้ดตัวอุครับ นำโลหะเก่ามาหล่อหลอมใหม่ครับ พระพุทธรูปพระบูชาครับเนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ อยู่ในตลับสแตนเลสครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระปิดตาครับ เขากระบือแกะครับ เนื้อมันๆเลยครับเขามันๆเลยครับ ของเขาครับไม่ใช่ของเราครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นเหรียญหล่อโบราณพระแม่นางกวักครับ ด้านหลังเป็นยัน อักขระเลขยันครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแพรครับ นางกวักหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับจังหวัดสิงห์บุรีครับ กวักเงินกวักทองครับกวักลาภกวักยศครับ กวักสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราครับ กวักสิ่งชั่วร้ายออกไปครับ มีสององค์ครับองค์ที่สองครับน่าจะเป็นพระยอดธงครับ เนื้อชินตะกั่วครับออกเนื้อชินเงินเลยครับ สวยงามอย่างนี้ครับไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นพระล่วงครับ น่าจะเป็นหลังรางปืนครับ อยู่ในกรอบสแตนเลสครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ มีหมายเลข number ครับตอกโค้ดครับ ใต้ฐานครับ สวยๆเลยครับ งามๆเลยครับ พระกิ่งหล่อโบราณครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ พระกิ่งหล่อโบราณใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะ น่าจะเป็นพระกิ่งดีดน้ำมนต์ครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ โค้ดเลขหนึ่งเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสองครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับ กรุงเทพมหานครครับ รายการที่สี่สิบสามครับ เป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพครับ หลังปิดตาพังพระการครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ สิบสองนักกษัตริย์ครับ เหรียญมหาเศรษฐีครับ เมตตามหาอุดครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ อยู่ในตลับสแตนเลสครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ ปกโพครับ เนื้อชินตะกั่วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเช้าๆเลยครับ สามร้อยบาทครับ ผ่านตลอดสายครับ ขอบคุณครับ